คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวของอัลฮัมบรา อาณาจักรมุสลิมแห่งสุดท้ายของสเปนครับ เจาะลึกอัลฮัมบราในตำนานที่ซึ่งอาณาจักรมุสลิมแห่งสุดท้ายของสเปนปกครองอยู่เกือบ 300 ปี เคซุส เบมูเดส ผูกพันกับอัลฮัมบราอย่างล้ำลึก เขาเกิดในป้อมปราการที่สร้างบนเนินเขาสูงตระหง่านในเมืองกรานาดาของสเปน และเติบโตขึ้นภายในกำแพงพระราชฐานแห่งนี้ เมื่อพ่อของเขารับตำแหน่งผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์อัลฮัมบราตอนกลางศตวรรษ ครอบครัวก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังหนึ่งภายในอัครสถานประวัติศาสตร์แห่งนี้ ตามที่เขาบอก อัลฮัมบราคือเวทีให้วันคืนของเขาโลดแล่น ทำให้เขาเรียนรู้ตำนานและประวัติของที่นั่นตั้งแต่เด็ก และเป็นแรงบันดาลใจให้เขาอุทิศตนทำงานในเวลาต่อมา เกือบ 40 ปีที่เบมูเดสเป็นนักโบราณคดีและนักอนุรักษ์ของอัลฮัมบรา ซึ่งถือเป็นความรุ่งโรจน์สูงสุดของราชวงศ์มุสลิม ผู้ปกครองคาบสมุทรไอบีเรียอยู่นานเกือบ 800 ปี เบมูเดสคือมัคคุเทศก์ในฝันของนักท่องเที่ยวที่ชอบเจาะลึกเบื้องหลัง และเคยเขียนคู่มือท่องเที่ยวฉบับทางการด้วย จากประตูแห่งความยุติธรรมซึ่งใหญ่ที่สุดในทางเข้าทั้ง 4 ของอัลฮัมบรา เราชื่นชมไม่เฉพาะลานและหอคอยอันเป็นเอกลักษณ์เท่านั้น แต่รวมถึงหลายจุดที่น้อยคนได้รับอนุญาตให้เข้าชม ที่ซึ่งข้อเท็จจริงปะปนคละเคล้าไปกับตำนานและเรื่องเล่า ขณะที่นักวิจัยยังสำรวจและศึกษาความลึกล้ำต่างๆเหล่านั้น อัลฮัมบราก็คงสถานะเป็นทั้งแหล่งโบราณคดีและการฟื้นฟูบูรณะ รวมถึงการคืนชีวิตให้งานศิลปะอันเป็นปริศนาที่สุดชิ้นหนึ่ง ซึ่งเพิ่งแล้วเสร็จหลังผ่านไปเกือบ 20 ปี เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดอัลฮัมบราคือศูนย์กลางอำนาจ เขาบอกและเสริมว่านี่คือที่พำนักของประมุขแห่งรัฐ มีทั้งค่ายทหาร เมืองราชสำนัก และตำหนักน้อยใหญ่ที่สร้างขึ้นในช่วงเวลา 250 ปี จากอันกาซาบาหรือป้อมปราการดั้งเดิมที่สุลต่านมูฮัมหมัดที่ 1 ทรงสร้างไว้ตั้งแต่ปี 1238 กลายเป็นหมู่ตำหนักที่สะท้อนความหรูหราของราชวงศ์นัสริดในเวลาต่อมา การสืบสันตติวงศ์ของสุลต่านตระกูลนัสดำเนินมาถึงปี 1492 เมื่อที่มั่นสุดท้ายของสุลต่านมุสลิมบนคาบสมุทรถูกกษัตริย์สเปนซึ่งเพิ่งผนึกกำลังกระชับอำนาจอีกครั้ง หลังพระนางอิซาเบลล่าแห่งคาสตีน อภิเษกสมรสกับพระเจ้าเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอนโค่นล้ม ตลอด 254 ปีที่ราชวงศ์นัสริดปกครองรัฐสุลต่านกรานาดา ซึ่งแผ่อาณาเขตออกไปไกลจากตัวเมืองมาก บริเวณที่เป็นภูมิภาคอันดาลูเซียในปัจจุบันถูกแช่แข็งในกาลเวลา โดยคงสภาพสังคมระบบศักดินาที่แยกตัวอยู่ในโอเอซิสอันสุขสราญตามที่เบมูเดสอธิบาย กระนั้นอาณาจักรแห่งนี้ก็ยังทิ้งมรดกไว้ในอนุสรณ์สถานที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นจุดสูงสุดของความงามและความละเอียดประณีตทางสถาปัตยกรรมที่ถือกำเนิดในอันอันดาลุสชื่อเรียกรวมๆของภูมิภาคที่มุสลิมปกครองในสเปนครั้นกรานาดาล่มสลายผู้ปกครองชาวคาทอลิกที่สืบทอดต่อมาใช้ป้อมปราการแห่งนี้จนถึงต้นศตวรรษที่ 19 เมื่อกองทัพของพระเจ้านโปเลียนยึดครองและทุบทำลายก่อนจากไปท้ายที่สุดกษัตริย์สเปนทรงยกอัลฮัมบราให้ทางการดูแลและได้รับการประกาศเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติในปี 1870 ทุกวันนี้นครแห่งอำนาจฟื้นคืนชีวิตอีกครั้งโดยมีข้าราชบริพารเป็นเจ้าหน้าที่รัฐคอยบริหารจัดการและกำหนดระเบียบการเข้าชมที่เข้มงวด อัลฮัมบราทำให้คนนอกตื่นตะลึงได้เสมอเมื่อเดือนมกราคมปี 1492 สมเด็จพระราชินีอิซาเบลล่าทรงม้านำขบวนทหารเดินฉลองชัยจากถนนกูเอสตาเดโกเมเรสขึ้นสู่อัลฮัมบรา อัลฮัมบราคือภาษาอาหรับของอัลฮัมบราซึ่งแปลว่าสีแดงสอดรับกับหินสีชมพูของป้อมปราการสงครามพิชิตคืนที่กินเวลายาวนานกว่า 700 ปีทวงคืนดินแดนมุสลิมบนคาบสมุทรไอบีเรียทีละแห่งสมณะองค์การของสมเด็จพระสันตะปาปาให้ทำสงครามครูเสดครั้งสุดท้ายคือที่มาของสงคราม 10 ปีเพื่อยึดครองอาณาจักรกรานาดาที่ดื้อแพ่งไม่ยอมจำนน หลังพิชิตอัลฮัมบราได้ในที่สุดนักจดหมายเหตุบันทึกความแปลกพระทัยของพระนางอิซาเบลล่าขณะทอดพระเนตรรายละเอียดอันงดงามวิจิตรภายในป้อมปราการที่ซ่อนเร้นจากพระองค์มานานทั้งงานฉลุลายอันประณีตโครงสร้างทรงโค้งรูปรวงผึ้งหรือมุก้ออรนัตกระเบื้องลายเรขาคณิตที่ดูเหมือนไม่สิ้นสุดและบ่อรับน้ำที่สะท้อนเงาอาคารโออาสง่างามอัลฮัมบราเป็นป้อมปราการที่ตีไม่แตกตลอดระยะเวลาเกือบ 300 ปีบางคนอาจคิดไปว่าราชินีชาวคริสต์คงมีรับสั่งให้เผาที่นี่เป็นเถ้าถ่านทุบทำลายผนังที่จารึกบทสรรเสริญอัลลอฮ์ทว่าพระองค์กลับมีพระเสาวนีห้ามผู้ใดแตะต้องยิ่งไปกว่านั้นทรงหมายมั่นให้ที่นี่เป็นที่พำนักชั่วนิรันดร์ของพระองค์เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ในปี 1504 ณ พระราชวังที่ประทับในเมืองเบดินาเดลกัมโปหีบพระศพของพระองค์ถูกอัญเชิญไปยังกรานาดาโดยใช้เวลา 3 สัปดาห์อัลฮัมบราที่ซึ่งราชวงศ์นัสริดถูกโค่นล้มเมื่อ 12 ปีก่อนจะกลายเป็นที่ฝังพระศพของราชินีคาทอลิกพระศพของพระองค์และพระสวามีพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ถูกฝังอยู่ที่ป้อมปราการแห่งนี้ในตอนแรกต่อมาในภายหลังจึงอัญเชิญเคลื่อนย้ายไปยังมหาวิหารแห่งกรานาดา หลายปีต่อมาระหว่างเสด็จทรงดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ พระเจ้าชาญที่ 5 พระนัดดาของพระนางอิซาเบลล่า เสด็จเยือนเมืองที่พระอัยยิกาทรงพิชิตได้ พระองค์มีรับสั่งให้สร้างพระราชวังส่วนพระองค์ในอัลฮัมบรา ด้วยทรงเล็งเห็นคุณค่าเชิงสัญลักษณ์ของสถานที่แห่งนี้ การก่อสร้างใช้เวลากว่า 100 ปี และถึงพระองค์จะไม่เคยประทับที่นั่น แต่เบมูเดสก็เห็นว่าไม่ใช่ประเด็น สิ่งนี้เสริมเรื่องเล่าใหม่ว่า พระเจ้าชาญทรงใช้สถาปัตยกรรมดั้งเดิมแบบฐานรองรับพระราชวังใหม่ ซึ่งเป็นอุปมาถึงการพิชิตและการวางพระองค์สูงกว่าเล็กน้อย เบมูเดสบอก อาคารรูปทรงจัตุรัสแข็งแกร่งของกษัตริย์สเปนที่ตั้งอยู่เคียงข้างพระราชวัง3แห่งของราชวงศ์นัสริดได้แก่เม็กซัวโกมาเรส และพระราชวังแห่งราชสีห์ซึ่งรวมกันเป็นอัญมณียอดมงกุฎที่ไร้ข้อโต้แย้งในสายตาผู้มาเยือน จึงเป็นดังอุกกาบาตตามที่สถาปนิกคนหนึ่งเปรียบเปรยไว้ แม้อาลัมบราจะมีที่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง แต่ก็มีระบบการจัดการเกี่ยวกับน้ำที่ดี มีการทำคูคลองส่งน้ำจากด้านล่างขึ้นมายังพระราชวัง เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาด้านการชลประทานของชาวมัวได้เป็นอย่างดี ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 ถึงต้นคริสตศตวรรษที่ 19 อาลัมบราถูกทอดทิ้งจนค่อยๆกลายสภาพเป็นที่พักของบรรดาคนจรจัดที่มาอาศัยอยู่กันอย่างระเกะระกะและทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆ พระราชวังบางส่วนถูกทำลายเนื่องจากความไม่รู้ถึงคุณค่าของพระราชวังแห่งนี้ อย่างไรก็ดีหลังจากอัลฮัมบราได้กลายเป็นฉากหนึ่งในนวนิยายเรื่อง Tale of the Alhambra รัฐบาลสเปนก็ได้ให้ความสนใจในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระราชวังแห่งนี้ให้กลับมามีสภาพที่ดีอีกครั้ง และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกร่วมกับสถานที่ในบริเวณเดียวกันอีก2แห่งในนามว่าอัลฮัมบรา เคเนราลิเฟ่และอันไบซินแห่งกรานาดาทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณเรื่องจากเอมมาลีราถ่ายภาพโดยโคเซมานูเอลนาเบีย และขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ngthai.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ